อาเฟอร์เดี๋ยวเราไปดูโคกหนองนากันเร็ว ไปดูโคกหนองนาที่พี่ทำเร็ว อันนี้เป็นโคกหนองนากระจิตริดข้างบ้านนะคะ ที่เก๋ทำคลองไส้ไก่ ทำหลุมขนมครกนะคะ ทำคลองไส้ไก่ โดยรับน้ำมาจาก ท่อเครื่องซักผ้านะคะ เดิม ตรงนี้ก็ เป็นที่ปลูก ปลูกผักนะคะ แต่ว่ามันมันไม่ได้มีคลองไส้ไก่อยู่ข้างใน อันนี้คือที่เสร็จแล้วนะคะ ก็ มีต้นขี้เหล็กนะคะ เราก็ เอาพริกกระโหระพามาปลูก นะ แล้วก็ทำ เดิม เริ่มแรกก็คือทำหลุม ขนมครกตรงนี้เพื่อเป็นบ่อเก็บน้ำเป็นหนองเล็กๆนะคะ แล้วก็ทำคลองไส้ไก่ เข้ามาทางนี้นะคะ แล้วก็มีหลุมขนมครกอีกที่หนึ่งเพื่อเก็บน้ำกระจายความชื้นนะคะ แล้วก็ต่อไปอีกหลุมหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเลี้ยงต้น อันนี้คือต้น ซื้อมาจากมาบเอื้องต้นอะไรนะ ต้น <laughs> จำไม่ได้ละชะเอมหรือเปล่า ไม่ใช่ ต้นพริกไทยนะคะ ต้นพริกไทย ให้มันให้ความชุ่มชื้นมันจะได้งามๆ แล้วก็ตี ต้นดีปรีนะคะ ดีปรีเขาก็ มีลูก อันนี้ปลูกต้น ละมุดเอาไว้มันไม่งาม เพราะหลังจากนี้คงจะงามเพราะได้น้ำดีนะคะ อันนี้ก็ตอนเอาไว้ นะคะคลองไส้ไก่ของเก๋นะคะ คลองไส้ไก่ มี เขื่อนนิดนึง มีตัวกักน้ำนิดนึง แล้วก็ ไล่ระดับไปนะคะ มีตะพักน้ำนะคะ มีตะพักเพื่อที่จะให้เขา ไม่ดินหน้าดินไม่ทลายนะคะ มีเขื่อน มีเขาเรียกมีฝาย เป็นจุดๆ โดยเอาหินมา มากั้นน้ำไว้นะคะ กักน้ำไว้ แล้วก็เราก็ปลูกพืชตรงไหนที่เป็นพืชน้ำเราก็เอาบอน อันนี้เรียกบอนอะไรไม่รู้นะคะจำไม่ได้ บอน ต้นผักไชยา ต้น พืชที่ชอบพืชน้ำนะคะ มีพริกด้วย แล้วก็มีต้นผักกูดด้วยนะคะ อันนี้ต้นพิมเสนซื้อมาจากมาบเอื้องนะคะ อันนี้ต้นดาหลา มีพริก แล้วรอบๆนี่อันนี้คือต้น ตำลึง เดี๋ยวให้มันเลื้อยขึ้นไปนะคะ ต้นหอมพอดีเพาะเอาไว้ ก็เอาลงแปลง เอามาลงแปลง ไม่ค่อยสวยเลย แล้วก็มีต้นว่านกาบหอย ว่านกาบหอยนะคะ มีต้น ผักกาดเขียว ต้นผักกาดเขียว ต้นสาบเสือเอาไว้กินกับลาบนะคะ มีต้นกวางตุ้ง มีต้นกวางตุ้ง มีต้นโหระพา มีต้นวอเตอร์เครสนะคะ มีหอมใหญ่ แล้วก็ มีต้นมิ้น ต้นมิ้นซื้อมาจากมาบเอื้องนะคะ เอามาแยกปลูก มีต้นหมี่สำหรับเอาไว้ทำสระผม อันนั้นคือต้นต้นบวบนะคะ เพาะเอาไว้แล้วก็เอามาลง พอดีดินมีความชุ่มชื้น เดี๋ยวจะให้มันเลื้อยขึ้นบนกำแพงนะคะ เดี๋ยวมันโตแล้วจะให้เลื้อยขึ้นไปบนกำแพง มีตะไคร้ มีโหระ มี ชะพลูนะคะ มี ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งจี อ่ะ ผักบุ้ง อ่ะ ผักบุ้งจีน แล้วก็ผักบุ้งไทย ผักบุ้งสีขาวๆนะคะ ปลูกเอาไว้บนบ้านแล้วก็เอามาลงแปลง มันเป็นหนองนะคะ มันก็ตรงนี้ก็สามารถ มันเก็บความชุ่มชื้น มันก็จะปลูกผักน้ำได้นะคะ ผักกาดขาวที่กินแล้ว ก็เอาเฉพาะใบ แล้วก็เอาโคนมันลงมาเสียบดูไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะคะ ต้นหางไหล นะคะ แล้วก็ ต้นใบเตย ใบเตยชอบน้ำนะคะ ก็ลองดูว่าปลูกปลูกในน้ำ จะไม่รู้ว่าเขาจะยังไง ว่าเขาจะ ส่วนก็น่าจะขึ้นนะนะคะ ที่ปลูกก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะคะ โคกหนองนาโมเดลฉบับกระจิตริดกระจิ๋วหริว ที่คริสตัลพัทนะคะ